ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีสานพาจ้วงครับผมยอมตัวแตกแตกเลยจ้วงพี่น้องจ้วงครับผมก็ คลิปช่องผมไปลงช่องเขา และแบบทำให้ผมเสียหายครับผมนะ คือช่องแบบ ผมไปกดรายงานนะผมนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นกดรายงานผมนะทุกคนนะคือแบบก๊อปปี้คลิปเก่าผมมาไปลงช่องเขาคือผมไม่รู้อะเจตนาเขาทำอะไรแบบ คือทำให้ผมเสียหายคือทำคลิปแบบ นักกาบจริงๆนะมีเมนูแซลมอนครับผมแซลมอน แซลมอนครับผมเนี่ยสดๆเลย ซื้อจากแมคโครผมแซลมอนวันนี้จัดกับแซลมอนครับผม หั่นมาสไลด์สไลด์ ละลายในปากทุกคน หั่น จบ แซลมอน ฟินมากคน นะ